การด้วยและกันครับผมฮะ
สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะวันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาทำบุญนะคะ
ก็ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มาสายครับพี่หานคนนี้ฮะเขาแค่มาช้ากว่าคนอื่นครับ
มาทำบุญทอดกฐินสามัคคีค่ะ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้มาสายฮะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้เราก็ออกมารอมารอรับขบวนกฐินสามัคคีซึ่งจะเดินทางมาจากตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะนำนำมาโดยครูอรพินแก่นนาคำหรือว่าเจอของเรานะคะ
ใช่ใช่มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องแปลกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เขาไม่ได้มาสาย ยกหน้าที่ให้เป็นหน้าที่ของพี่หานแล้วกันครับพูดอะไรไม่ได้ ครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับแพ้สามแมตช์ติด เปลี่ยนใครไม่ได้ครับ
และนี่ค่ะก็จะมีรถแห่
ต้องยอมรับชะตากรรมนะฮะ
มารอรับนะคะ ใบชามิวสิกค่ะ
เออ ก็ก็นัดเช้าอ่ะเออเสือกมาสาย
ตอนนี้มารอรับอยู่นะคะมาทำบุญอยู่ที่
รีบไม่รีบแกว่าเมียแกหัวกูใหญ่
วัดดอนกลางสุทาวาสค่ะ
นะผมอะมาไม่ทัน
ตำบลหนองขามอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ไม่ได้นับเลยแต่ มัวมัวแต่นับแมตช์ที่ลิเวอร์พูลแพ้เลย
ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อนค่ะ เจ้าภาพองค์กฐินของเราค่ะของเงิน
ขยี้ ใหญ่เลยว่างั้นเออ แม่งไปนับสามแมตช์ติดไปโดนยิงนาทีสุดท้าย โอ้โห
เพื่อนสาวค่ะเพื่อนสาว
สโมสรละซ้ำเลยแพ้สามแมตช์ รอสักครู่แล้วกันนะครับนะช่วงนี้ให้คุณพ่อสุรพลได้ขับกล่อมสักช่วงแล้วกันนะครับนะ
ตรงตรงๆพี่หลงรักเจ้า ใจลับพี่เป่า แต่ไฟฟัน ต้องขอโทษอย่าโกรธกันแล้วก็ฝากสัมพันธ์รวมไมตรีฝากดวงใจ
มาแล้วค่ะกฐินสามัคคีค่ะสายอ้อมน้อย กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะนำมาโดยครูอรพินแก่นนาคำค่ะ
อาจารย์อ้ำสุดยอดโอ้โห ต้องมีคนอย่างอาจารย์อ้ำเนี่ยถึงจะเข้าใจผม
กฐินสามัคคีวัดดอนกลางสุทาวาสค่ะตำบลหนองขามอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งเรามีนัดกันทุกปีค่ะปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนี่พวกพี่ๆนางรำ สวยๆทั้งนั้นเลย ทำไมนางรำสวยกันจังเลยเนี่ย ค่ะเจ้าเจ้าภาพอาทิตย์หน้าก็มานะพี่แขกก็มา เอาบุญไปฝากผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะคะรับบุญไปด้วยกันนะคะกฐินสามัคคีค่ะ วันนี้แลนแลน มาทำบุญค่ะเอาบุญไปฝากทุกท่านเลยค่ะ มารอรับ ขบวน ขบวนกฐิน เดินเป็นกิโลนะคะจากจากปากทางที่แลนถ่ายตอนแรกที่รถบัสจอดนะคะเมื่อปีที่แล้วเรามีรถบัสมาอ่าสี่คันรถนะคะแต่ว่าแต่ว่ารอบนี้ค่ะรอบนี้เหลือแค่หนึ่งนะคะด้วยเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์ เหตุการณ์บ้านบ้านเรา เกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ ก็ ผู้คนก็ไม่สบายใจในการทำบุญมั้ง แต่เราชาวพุทธ ยึดถือประเพณีปฏิบัติกันมาเราก็ทำตามประเพณีของเราเนาะ ออกพรรษาแล้วก็ทำบุญทอดกฐินกันทุกที่ต้องมีทุกวัดต้องมีนะคะ
แปลกนะ
ลงกระดกลิ้นเลยมีเชื้อหรือเปล่า น่าจะมีเชื้อแล้วก็ดูทรง อะไรอ่ะ เชื้อเพื่อนบ้าน ลมยังกระดกลิ้นเลยแกว่า ใจนางมันดังทางรถอาช่างคดเลือจากคะเนเจ็บปวดใจจังและช้ำชอบใจจริงเจอผู้หญิงรนเรใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเทไม่เห็นจริงอันนึกว่ารูปสวยและเล่นรักรวยยิ่งใจจริงและอยู่ในนอนนา ตัวพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรถหนักเต็มลำตักจนตะแบงเล่นนิ้วตะบึงคงไม่ถึงปลายทางไม่ต้อง แสนคนตลอดทางไม่ต้องได้รถพี่คงพลิกละงายท้องความไปด้วยใจยอดหญิงเร่ร่อน หญิงใดแม้
ที่ดีเหลือเกินนะครับนำกฐินมาทอดวัดดอนกลางสุทธาวาส
ด้านนี้ก็จะเป็นโรงทานนะคะ ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
นะครับ ก็ขออนุโมทนาขออนุโมทนาไว้ณที่นี้
มาแจก กล้วยทอด อืมมาจากที่ไหนคะเนี่ย
สำหรับท่านที่เดินไม่ค่อยไหว
เจ้าภาพใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นมาศาลาการเปรียญได้เลยจ้ะ
อ๋อวันนี้วันนี้ทอดกล้วย
นะ
ทอดกล้วยแล้วก็มันนะคะ
เออ กับโรงทานก็มากันเรื่อยๆนะครับมาต้อนรับ
มาทำบุญ อืมโอเคค่ะ โอเคค่ะ
ญาติพี่น้อง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอร่อยเนาะอร่อยเนาะ
ทุกคนรวมใจบุญใจกุศลที่มาร่วมงานกันคนก็แจ้งชื่อบางคนก็ไม่ได้แจ้งชื่อไว้
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นบุญ
ไม่ทันเนาะ เนี่ยแจกจะหมดแล้ว
นะครับไปทำกันได้นะครับ
ไปกันต่อค่ะ แล้วก็จะมีไอไอศกรีมด้วยแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่มาร่วมบุญกัน ขออนุโมทนาจ้ะ
เนี่ยเวลางานทำบุญบ้านเราก็เราก็จะเจอภาพแบบนี้นะคะ
ครับสำหรับรถยนต์
นี่
รถยนต์จอดได้ทุกที่เลยจ้ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย ชาไข่มุก
จอดได้ทุกที่
ชาไข่มุก ค่ะ ชาไข่มุกนะคะ ชาไข่มุก ส่วนด้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยว เจ้าเดิมมาทุกปี อันนี้เป็นยำเนาะ เป็นยำ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยบ้านเราเองใช่ไหมคะ มาจากที่นี่เนาะ บ้านเราเองเนาะ อืม ส่วนเจ้านี้เจ้าประจำเลย ทุกปี ทุกปีต้องมานะคะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยมาก มาทุกปีเนาะ <laughs> อันนี้เพื่อนเราเองเพื่อนเราเอง
ไม่มีขายนะคะ
ไม่มีขาย มาแจกทำบุญอย่างเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อคิว ต่อคิวอ่า ต่อคิวไข่มุกดีกว่า <laughs> เอาเผือกค่ะเผือกค่ะ เอาเพียเผือกค่ะ
เราชอบทานเผือกแต่เราไม่เผือกเนาะ
เผือกสั่งแล้วค่ะ สั่งแล้ว มาจากที่ไหนคะเนี่ย
น้องอีพังค่ะ
อ๋อหนองอีพังนี่เนาะโอ้ยมาแจกทุกปีไหมคะ
มาแจกทุกปีค่ะ
มาแจกทุกปี โอ้ยอนุโมทนาบุญนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ชาไข่มุก ขอบคุณค่ะ ได้บุญเต็มเต็ม ได้บุญเต็มเต็มเพื่อนสาวนี่เดินทางมาจากมาเก๊าเลยนะ
มาจากมาเก๊าเลยนะคะ
มาไกลมากเลยทอดกฐิน
วันเพียงใต้ต้นโดนที่นั้นแต่โคนอยู่เคียงคุณอองลามควายไปริมน้องพี่นั้นพนองละตรงนั้นประจำตรงนั้นละไม้มีน้ำเลยพาท้องงามละมานั่งใต้โคนลมพัดไกลเพื่อนโพน พี่ก็น้องไหวละไม่ให้ตกใจ บุญใหญ่ว่าปีนี้ไม่รู้คนดีลมบานไม่นองต้นโดนที่ริมน้องมันยังคอยนองแล้วมานั่งใต้โคนถ้าหากละไม้ตาหวานพี่จะเอาคว้านแล้วมาโคนต้นโดนไก่เทือนแล้วที่เคยโพน วันนี้ไม่รู้ยังอยู่เลย สองไป
วัดดอนกลางสุทธาวาสเป็นวัดเล็กๆนะคะ อยู่ตำบลหนองขาม อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเพื่อนค่ะ ทุกปีแลนจะมาทำบุญที่นี่นะคะ จริงๆแล้วตั้งใจเอาไว้ว่าจะมาทำบุญทอดกฐินที่นี่เก้าปีค่ะ ร่วมร่วมกันกับเพื่อนแล้วก็พี่สาวค่ะ จัดกฐินสามัคคีมา ปีนี้เป็นปีที่สี่ค่ะ ที่ กลุ่มกลุ่มพี่สาวแล้วก็แลนแลนพาเที่ยวค่ะ ได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ ปีนี้เป็นปีที่สี่ ปีที่สี่ซึ่งเราตั้งใจเอาไว้ว่า จะมาเก้าปีก็เท่ากับเหลืออีกห้าปี เอาบุญไปฝากผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะกฐินสามัคคีค่ะ ตอนนี้ก็มีโรงทาน มาแจกทานเพิ่มนะคะ ก็จะมีขนมจีนแกงเขียวหวานแล้วก็อ่า น้ำส้ม แม่แม่แม่หนูอยากได้ไปแจกนางรำได้ไหมคะนางนางรำมีนางรำมีสิบสิบสี่คนค่ะ นางรำ ขอค่ะ นี่มาจากที่ไหนคะเนี่ยมาจากที่ไหนคะ
จัดได้
อ่า อ่าค่ะอ๋อขอบคุณค่ะอันนี้ก็มาจากอ่ากลุ่มที่มาทุกปีก็มาจากสมุทรสาครเหมือนกัน
แม่ก็มาจากด้ามนะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้จะไปแจกนางรำ หลอดมีค่ะแม่ได้ละมั้ง ได้ละมั้งมีอยู่ค่ะ มีอยู่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ <laughs> ขอให้ได้บุญได้บุญล้นหลาม
นางรำมามาทานขนม
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ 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 ค่ะ ค่ะ
เออพูดเองนะ ฉันไม่เอากับแกหรอก เหี่ยวซะขนาดนั้นหยอกหยอกหยอก โยธาคนจนนวลน้องน้ำกว่าจะได้เป็นนายช่างเหงื่อท่วมกะละมังนายช่างก็ยัง
ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยามไปดูธรรมชาติงดงามไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชม บอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม จะพาเที่ยวชมไปดูของดี อัปเดตทุกวันและแลนคัดสรรมาให้ถึงที่ อีสานเหนือกลางออกใต้เราจะพาไปถ้ามีของดี ของแปลกที่ใดถ้ามี ของแปลกที่ใดถ้ามี จะไปทุกที่ถ่ายทำเอามา
กอดไว้ละบ่อยใครมารองหอมลายจะแม่นแก้มนาหอมตาก็สาวให้ตูได้ตัวน้องมาประคองสักคื
ปีนี้ลงทานเยอะมากนะคะ
ขึ้นมาตั้งที่ เครื่องบูชากฐินให้เรียบร้อยเสียก่อน
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมแจกทานในงาน ทอดกฐินวันนี้ค่ะ ขอบขอบคุณทุกท่านเลย อนุโมทนาบุญกับทุกร้าน ทุกท่านนะคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ เราจะลงไปด้านล่างนะคะ ตอนนี้ก็นางรำค่ะ กำลังรำฉลององค์กฐินของเรานะคะ ของเจ๊ของเจ๊ ของเจ๊ได้พระองค์ใหญ่ อุ้ยระวังนะเธอ ระวังนะ
หรอ กับ ก็เป็นบุญบารมีเป็นบุญตากับญาติพี่น้องชาวดอนกลาง ที่นางรำจากอ้อมน้อยท่านมา รำอวยพรกับองค์กฐิน นะครับบูชาองค์กฐินก็ขอให้มีชีวิต ที่เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง มีความงดงามเช่นนี้ตลอดไป เวลาขณะนี้ก็ ใกล้ ได้เวลาแล้วนะครับกับผมในนามตัวแทนคณะกรรมการวัดดอนกลางสุทธาวาส ขอกราบพระราธนาพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ ในอารามวัดดอนกลางสุทธาวาสขึ้นสู่ศาลาการเปลี่ยน ขอกราบพระราธนาด้วยความเคารพครับผมสิ่งหนึ่งนั้นที่เราพึงกระทำก็คือการ
ทำพระหล่นองค์หนึ่ง เอาแล้วแล้วไปไหน
ถ้าเก้าอี้ไม่พอก็เอามาเสริมนะครับเก้าอี้ไม่พอเอามาเสริม คณะเจ้าภาพ ท่าน เมื่อพร้อมแล้ว
โอเค
ตามลำดับ
เอา
พระพุทธรูปนั้นเป็นสิ่งเป็นตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานั้นก็คือคุณ รูปสองแทนก็คือพระพิสุคุณ ครับกราบสามครั้ง เสร็จแล้ว ประเคนสายสิญจน์หรือ ถวายพระ
เขาเรียกให้จุดเทียนเจ๊ไป เจ๊มาเริ่มจากตรงนี้ เจ๊ตัก เอาละไป ถือกล้องให้ด้วยถือกล้องให้ด้วยจะไปใส่บาตร
นะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพกฐินพร้อมๆกัน ครับยกขึ้นประเคนเลยก็ได้ กรวดน้ำทุกๆคน
ถวายเลย
น้ำน้ำยังไม่ประเคน จะทำสาธุชน
หนาม
ยกมือ
ถวายอะไรก็ได้ก็จบแล้วมั้ง
พร้อมแล้ว
หรือต้องถวายทุกอย่างไหม
พร้อมกัน
พอแล้วมั้ง
สาธุ ครับลำดับต่อไปครับ
ครับพิจารณาสักครู่นะโยมนะ
ว่า อยากได้ สองเครือสามเครืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ เราจะ
แบบธรรมชาติใช่ค่ะ
อันแรก
อ่ะเรียงเลย
นะครับ
พี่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 นินไปเจ๊ ครู ปัจจัยที่หลัง ปัจจัยที่หลัง เกาะเกาะกันเกาะกันเกาะกัน
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับบุญกฐินมาก นะครับ ใครต้องการสิ่งใดต้องการให้เจ็บหายป่วย ต้องการ ให้มีอาชีพการงานดียกมืออธิษฐาน
เกาะพี่สาว
สาธุบุญสำเร็จ พระสงฆ์ห้ารูปก็เข้าให้ครบเลย ก่อนถวายอธิษฐานก่อน รูปไหนก็ได้
สาธุ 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 ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะคะ เอาบุญไปฝากผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ